ก๊กก๊กสวัสดีครับพ่อมดสายเลือดหมาป่าผู้จะมามอบคำสาปช่วยด้วยให้ทุกคนโอคามิเองนะครับผม เอาผมลืมไปผมลืมเข้ามา setting ค่าเกมก่อนอะคือนั่นแหละที่ผมบ่นเกมนี้ทุกครั้งคือ setting ไปแล้วมันว้าวไม่มีใครตกใจประตูทั้งนั้น <laughs> คิดด้วย อันนี้ไปแล้วไปก็แย่แล้วแม่จ๋าช่วยด้วย ฉันอยู่ที่ไหนที่ไหนที่นี่ที่ไหนใครรู้บ้างที่นี่ที่ไหนเปิดไม่ได้เลยเปิดไม่ได้เปิดอะไรไม่ได้เลยว้าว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  ปล่อยอย่ามาทัช อย่ามาจับ คิดด้วยแล้วเราน่ะเราวิ่งไม่ได้ยังไงล่ะ วิ่งวิ่งติมวิ่งวิ่งคิดด้วยวิ่งประตูอยู่ไหนเนี่ยแม่คิดด้วย เดี๋ยวตันตัน ว้าวว้าวล็อกเกอร์ อะไรอะไรติมอะไร หลอนอะไรติม คิดด้วยหลอนคนเดียวก็พอแล้วไม่ต้องมาหลอนเป็นเพื่อนอย่ามาทัช แม่ ไม่อ่าน ไม่อ่าน ว้าว อะไรกันครับเนี่ย ไม่มีใครเสียสติดังนั้นแต่มืดมากเลยช่วยด้วย คือตอนเนี้ย safe หรือยัง สิ่งที่ใจผมถามอยู่ อันนี้คืออะไร ล็อกเกอร์แดง ไม่มีเจนแหละใช่คือที่นี่น่ะไม่มีเจนแล้ว ไม่มีก็ว้าวว้าวว้าว หนีได้ก็แย่แล้วอันเนี้ย เดี๋ยวเจนเห็นเราจากไหนเรายังไม่เห็นเจนด้วยซ้ำเจนเห็นเราแล้วช่วยด้วย หัวใจจีวาย เราชะแงะ ว้าวไม่ต้องชะแงะเสียงมาแล้วช่วยด้วย คุณเอเดอาฮัลโหล เดี๋ยวต่อไปผมจะเริ่มไม่มีสติแล้วผมจะเริ่มอ่านแชทน้อยลงเรื่อยๆใช่สติเริ่มขาดหาย คิดด้วย เบลเห็นก็เห็นเถอะเห็นเรามาเถอะเนี่ยเราเดินสวนนางกันเลย มาเลยเราน่ะหนีเธอไม่พ้นอยู่แล้วล่ะ เอื้อ เอื้อ แล้วเธอก็จะเห็นเราอีกรอบยังไงล่ะใช่เรารู้น่ะ เร็ว ประตูเปิดไม่ได้นะแม่ ช่วยด้วยมืดมาก ไม่เห็นอะไรเลย คือเธอเห็นเราแล้วแหละ ให้มันจบๆกันไปจะไปปรับแสง ใช่ เราจะไปปรับแสงไงล่ะ สะใจสุดๆไปเลย ติม ที่เท่าไหร่ไม่รู้ตายไปแล้ว Welcome ติมที่16ใช่ผมว่ากว่าจะจบเกมน่าจะเป็นติม infinity เว้ยแม่จ๋า ใครสั่งใครสอน ให้วางแฉลง ไม่มีใครหาปุ่มสีไม่เจอทั้งนั้นแฉลง yes นี่ไงเบลเห็นเราสุดๆไปเลยน่ะ เห็นไหม ช่วยด้วย เบล what ว้าวเมื่อกี้ไม่เห็นแต่ตอนนี้เห็นเนี่ยนะเบลเอา คือ เรากดคลิปแล้วแล้วนายละกดคลิปหรือยังติมนายกดคลิปหรือยัง พื้นที่ระหว่างสองช่องคลอดนี้มัน <laughs> สุดยอดไปเลยคิดด้วยปิด ใครก็เปิดเอือว่ะ คิดด้วยช่องแคบ แม่จ๋า คิดด้วย ว้าว ทางเลือก มี thinking แน่นอน เราเปิดไลฟ์มา กี่นาทีแล้วนะ คือใกล้ใกล้สุดๆไปเลย ว้าวว้าวว้าว โต๊ะศักดิ์สิทธิ์ไม่มีจริงๆวะชาวะ แม่ ไม่เราน่ะอยากดับเทียนตรงนี้แหละ เอือ เอือ เฮียง ติม ม่านหลบไม่ได้อย่างนั้นเหรอหลังม่านน่ะ สัมผัสได้ว่าเจนจะเห็นเรา ว้าวว้าว ว้าวขอบโต๊ะศักดิ์สิทธิ์ขอบโต๊ะศักดิ์สิทธิ์ขอบโต๊ะศักดิ์สิทธิ์ ผมอิฟเก่งมาก ว้าวว้าว
แฮ่
คุณดิจิ ผมสัมผัสได้ว่าคุณดิจิกำลังหัวเราะอยู่ ใครบังอาจส่งเกมนี้ให้ผม ผมโกรธมาก ว้าวว้าวว้าว
บูม
เดี๋ยว บูม คุณเอสอา จำไว้ จำไว้ ว้าว
ฟูแหววเป่าเทียนให้โอคามิ
ตกใจ ผู้แหววเป่าเทียนให้โอคามิ ขอบคุณคุณเอสอาร์นะครับที่โดเนทมาให้หัวใจจะวายช่วยด้วย ช่วยด้วย เราจะตายเกิดว้าว
FUWAA.
คุณ SSR คุณ SSR จำไว้ จำไว้นะครับ ว่าคุณโดเนทมาแกล้งผม เดินไปที่โต๊ะ ว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าวเดินเดินติมเดินว้าวว้าวว้าวหนีไปที่ไหนได้เนี่ยช่วยด้วยถามจริงว้าว เอือ เดินติมเดินเดินเดิน เดิน โอ่งหม้อไหจานชามถ้วยอยู่ที่ไหน ขอซ่อน อือ เขาเห็นแล้วน่ะเราไม่น่ารอดน่ะ คือเราน่ะตื่นตูมมากๆไง คือถ้าเราไม่ตื่นตูมแล้วก็เราน่ะยังมีสิทธิ์รอดยังไงล่ะเราก็แค่อ้อมไปนิดๆหน่อยๆและเปิดประตู ขอกุญแจดอกนั้นขอฉันเถอะนะแล้วก็วิ่งเต็มวิ่ง